สาธุ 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 บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบสาม ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ข้าพเจ้านายอัครชัยทาสีรหัส ศูนย์ แปด สาม ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์ปู่สมเด็จรุ่น องค์ปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระไตรครูบาอาจารย์ ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลจิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato สันติเกปัจเจกคถาภสยามาติอรโขตาเทวตาสยถาปินะมะภรวาปุริโสสัมมิตังวาพาหังปัสสนิยปัจจนิตังวาพาหังสัมพิยะเอวะเมวะสุทาวะเสสุเทวสุอันตรหิตาภควันโตปตุระหงสุปตุระหง ปุระโตปตุระหงสุอรโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอถังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิมหาสมโยปะมารสมิงเทวกยาสมกตาอัครมะอิมังธรรมะสมยังทักขิตายวะอัปปะรสตะปะ อัปปะรสิตาสังคติอรโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิตันนะภิกขโวสมาหัตถังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุตระถีวะเนตานิขะเหตวาอินทรานิ อินทริยานิละขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมัง คาถังอภาสิเจตวาสีลังเจตวาปริขังอิทาขีลังโหหัญจะมะเมชาเตจรติสุทวิมาราจักขุมตาสุทันตุสุทันตาสุสุนคาติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนาเตกัมสติอัปปายภูมิงมหายะมนุสังเทหังเทวกยังปาริปูเรนสันติติอัตโขภควาภิกขุมเตสิเยปุญญนะภิกเวทัสสาสุโรคาตนุสุเทวตาสันนิวิตาโหติตถาคตังทัสสยภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกเวอเหสุงอติตะมะนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตะปะระมัญยวะเทวตาสันนิวิตาเหสุงสยถาปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตะมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตปะระมยวะเทวตาสันนิปิตาภวิสติสยถาปิมหังเอตระหิอาจิกิสมิภิกเวเทวญาณังนามามิกิตะอิสมิภิกเวเทวญาณังนามามิทังสมิภิกเวเทวญาณังนามามิตังสุนัทธสารุกังมานาสิโรธาภาสิสามิติเอวังปญติโขเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุภควาเอตถะโวจะ สีโลกามนุกัสมิยถากุมาตถาสิตาเยสิตาสริคัมพลังพหิตตาสมหิตาปูถุเสหวะสรินาโอโรมหังสาภิสัมพุโนโอทาตามะนะสาสุธาวิปัสสนะมะนาวิราพิญโย ปัจจะชเตยตวาวะเนกะปิวัฏเวตะโตอมติสัทธาสาวเกสาสเนเตเทวกายาภิกตาเตวิชาทภิกโวเตจะอัตปะมังคลุงสุตวะวัฏสาสานังเตสัมปตุระหุงญาณังอมนุสาทัสนังอเปเกสตะมะคุงสหสัง อัฏฐสันตลินสตังเอเกสหสนังอมนุสานะมนสุงอเปเกนตะมนคุงทิสาสัพพาพุตตาหงสัจจะสัพพังอภิยะภาวะกิตวนาจักกุมาตะโตอมติสัทธาสาวเกสนเตเทวกายาภิกตาเตวิชาอัฏฐภิกโวเยโมหังกิตตะอิสมิขิระหิอนุปโสสตตสหัสสาวะยะขากุมากะปิริวัฏวาอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกโมภิมุสามิติงวนังสะสหัสสาเหมวตายะขานันตวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกมุภินังสามิติวนังสตตาขินาติสหัสสายขานาตะวิโน อินทิมันโตชุติมันโตวัตตมันโตยสัสโนโมทมนาภิกมุภินังสามิติวนังอิเจเตโสภาสหัสสายขานาตะวิโน อินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสโนโมทมนาภิกมุภินังสามิติวนังเวสามิตาปัจจสตายขานาตะวิโน อินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสโนโมทมนาภิกมุภินังสามิติวนังกุมบิโรสกาหิโกเวปุรสะนิเวสนัง พิญโยนังสตะสหัสสังยะขานังปะยิรูปะสติกุมพิโรราชกาหิโกโสปะคะสามิติวนังปุริมจทิสังราชาทตถโถปะสาติคัมภะนางอธิปติมหาราชายะเสโสปุตตาปิตสัพพโวอินทมนามหาพลาอินทิมันโตชุติมันโตวัตตมันโตยะสเสโนโมทมนาภิกมุภินังสามิติวนัง ทักขิณจัตทิสังราชาวิรุมโหตัปปะสาสติกุมพัฒนาธิปติมหาราชายะเสโสปุตตาปิตสัพพโว อินทมนามหาปลา อินทิมันโตชุติมันโตวัตตมันโตยะสเสโนโมทมนาภิกมุภินังสามิติวนัง ปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคตังอธิปติมหาราชายะสเสโสปุตตาปิตสัพพโว อินทมนามหาปราอินทิมันโตชุติมันโตวัตตมันโตยะสเสโนโมทมนาภิกมุภินังสามิติวนังอุตตราชทิสังราชากุเวโรอุต กุเวโรตัปปะสาสติยคณาธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตสัพพโวอินทมนามหาพลาอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยะสสิโนโมทมนาภิกมุภินังสามิติวนังปุริมาทิสังทะตถโถทักขิเนนะวิรุภโกปัจฉิมินะวิรุภโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันระวานาอัทสุวเนกะปีรวัฏเวเนสังวยุมายาวิโนทัสสะอาคูวจานิกาสทามายากุเกนถุเวเกนถุวิภูจะวิปุโตสห ชันทโนกมัสโถจะคินนุวัถุนิมุถุจะปะนโทอุปมโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตาเสโนจะคัมภโพมะโพราชามะโพราชาชโนสโพ อาคูปจัสสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจาราชโนคัมภพาสหรุชพิโมทมนาภิกมุภิกนังสามิติงุนังอนาคูนภาษานาคาเวสาลาสหตัญชกากัมภรัสตะราอาคูปะยาคาสหยติพิยะมุนารัตตถาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวโนมหานโคโสปะคะสามิติงมุนังเยนะคะราเชสหสาหานันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธาจักขุเวหายสาเตวนะมัชฌิมปัตตาจิตตาสุปันนา อิติเตสะนามังอภยันตถานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกสิพุทโธสันนหิวจาหิอุปะวหยันตานาคาสุปันนาสระมะกังสุพุทธังชิตาวิจระหัตเถนะสุมุทังอสุราชิตาภะตโรวะสะวะเสเต อินทะมันโต ยะสสิโนครคัญชามหาวิสมาอาสุราเวนะทานะเวคสาเวปจติสุจิติจะมหานโทนะมุจีสหสนัญจะภาริอุตนังสัพเพวิโรจานามกาสนหิตวาภาริงเสนังราหุพัทธมุปะขมุงสมาโยธานิพนันเตภิกุนังสามิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคโมวรุณาวรุณาเทวาโสโมยหสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนเทสเตสถากยาสเพนานตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏฏมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุพิงสามิติมุนังเวถูจะเทวาสหรีจะอาสมาจะเทเวยามาจันทันสุมนิสาเทวาจันทมคูปรกิตาสุริยันสุมนิสาเทวาสุริยมคูปรกิตานักขตนิปุรกิตวะอาคูมนวะรหกาวสุนังวสโบเสโถสักโกปะคาปุรินทโทเทสเตสถากยาสัพเพนานตวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏฏมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุพิงสามิติมุนังอาราคูสหภูเทวาชละมัคขิสิขาลิวะอธิกาอาริธกาจะโรชาจะอุมมาบุพนิพาสโนวรุณาสหพัมมาจะอาจุตาจะอเนชกาสูเรยยะรุจราอาคูอาคูวสวะเนชิโนเทสเตสถากยาสัพเพนานตวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏฏมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุพิงสามิติงวะนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมากินคาปรุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอานาคูหรโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนเทสเตสนากยาสัพเพนานตวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏฏมันโตยสัสสิโนวัฏมนาภิกมุวินาสามิติงวนาสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวขานาสาสหโอทตาขยาปโมขาอาคูเทวาวิจักนาสัทธาเมตาหาคราชามิสกาจะยสัสสิโนทนยังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวัสติเทสเทสนากยาสัพเพนานตวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนวัฏมนาอภิมุพินัสสามิติมุนังคิมิยาลุสตายามากันทกาจะยสัสสิโนสัมพิตการมัสถาโสตินามาจะอาสวานิมมานราติโนอาคูอาทคูนิปะระนิมิตาเทสเทสถาเกยาสัพเพนานตวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนวัฏมนาอภิมุภิกุนังสามิติงวะนัง สัญญเตเทวนิกายาสเพนันทวิโนนะมันวะเยนะอาคันจงเยจันเยสาทิสาสหพวุฒชาติมัคคิรังโอหันตินะมะนาสวังทักขิโมคตรังนาคังจันทวังอจิตติตังสุภมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังวโรติโสจะโสภคะสามิติวนังสหสะพะมะโรกนังมหาพมพิติถาติอุปปันโตชติปโตพิสมากายโยยะสโสเทสทะอิสระอาคูปัจเจกวะสวัติโนเตสัญจะมัสสมะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพภิกเตสินเทเทเวสพมะเกมระเสนาอภิกามิปัสสะกันหสะมัทยังเอถะคันหทะพัทธะราเคนะพัทธะมัทุโวสมันตาปริวาเถระมะโมมุจนะโกชินังอิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปชยิปรินาตระมหันจะสรังตวานะเพระวังยถาปวุชโกเมโขธนะยันโตชวิจโกตถาโสจุทาวติโสสังกุโทอาชยังวะเสตันจังตจะสัพพังวิญญะภวะคิตวนะจักกุมาตะโตอมติสัทธาสาวเกสเนนเตมราเสนาภิกตาเตวิชาธาภิกโว เตจะตปะมนุสุรวาพุทธศาสานังวิตาราหิหิปะกมงเนสังโรมปิอชยงสัพเพวิชิตาสังคมาภยันติตายะเสสโนโมทันติสหปุตหิสาวกาเตชะเอสุตาตินะโม นะโมเมพุทธเตเตชะสารัตนะตะยะธัมมิกาเตชะสิทธิปสิเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจะตุโรกาคัมภีรคกาสมุทธาปุตุงคังคาจะสัพพมะชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะยะธารานิธารานีอุทธิอุทธีนาทินาทีชัยยะยะนะคนระตนนะนิสัยนิรันใสใสนะมรุราชพลนราชีชัยยะยะคัมภีระโสมพีนาเคนทะนาคีปีศาจปุตตะการีชัยยะยะทุนนิมิตราโลคีชัยยะชยะสังคีสุทธานะมุขชาชัยยะยะวรุณมุขาสตราชัยยะยะจำปาทินาขะกุราคันทกชัยยะยะคันชะคนณตุรงสุกระผู้ชงสิหพยคาทีปาชยยะวรุณมุขายาตาชิตะชิตะเสนารีปุนุสุทธินราตีชัยยะยะสุขาสุขาชีวีชัยยะยะธารณีตะเรสทาชัยยะ ทะ สุชัยยาชัยยะยะธารณีสารติงสทาชัยยะชัยยะมกราชรัญญาภคภควเคชัยยะยะวรุณยะเขชัยยะชัยยะรักขเสสุระภุชเตชา ชัยยะยะพัมมะเมน ทักขนาชัยยะชัยยะ ราชาธิราชสัญชัยชัยยะยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะยะมะเหสุโร หะ โรหะรินเทวาชัยยะยะสุภมาสุรโขชัยยะยะนาโควิหุภโกวิรูปโขจันทิมาระวิอินโทจะเวนะไตโยจะกุเวโรวะ รุโนปิจะอาคีวะอาคิวะโยจะปชุนโหกุมโรทตะรัตถโกอัฏฐารสะมหมหาเทวาชิทิตาปะสะอาทโยอาชิโนสาวกาสัพพาชัยโยระโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโรจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตชนะชัยยะโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชัยยะมังครังชโยปิพุทธสะสริมโตอายังมนัสสะจะปปิมโตปะราชโยอุโขสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถาพมะคณามเหสโนชโยปิพุทธสะสริมโตอายังมนัสสะจะปิมโตปะราชโยอุโขสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถาอินทคะนามเหสโนชโยปิพุทธสะสริมโตอายังมนัสสะจะปะปิมโตปะราชโยอุโขสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา เทวะคะเทวะคะนามเหสโนชโยปิพุทธสะสริมโตอายังมนัสสะจะปปิมโตปะราชโยอุโขสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนะคะนามเหสโนชโยปิพุทธสะสริมโตอายังมนัสสะจะปปิมโตปะราชโยอุโขสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานะคะคะนามเหสิโน ชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมนัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโขสยมโพธิมันเทปะโมทิตาชยตาทาสัพพมะ หนามเหสโนชยโตโพธิยาโมเรสกยนังทิวโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชระมังคะเลอปะวิสปังเกสีเสปะทะวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธนังคันปันโตปมุตตริสุรขตังสุปะขลังสุปะปะตังสุหิตังสุขโตสมุตโตจะสุอิทังพมะยริสุพระคินังกายกัมมังวาจากัมมังพระคินังพระคินังมโนกัมมังปะนิทิเตพระคินาพระคินานิกตวนะระคันเทพระคิเนเตอัฏฐรัฏฐาสุกิตาวิรุมหาพุทธสสาเนอโรคาสุกิตาโหหะสหสัมเพหิยาติภิสุนันตุพนโยเยเทวะอสมิงฐาเนอธิคตาทิคายุกาสถาโหตุสุกิตาตุสัพพะสัพพทารักันตุสัพพะสัตนังรักันตุชินะสาสนังยากาจิปทานังปทานาเนสังสัพเพปุเรนตุมโนรกามโนรถายุตากาเรปะวันสันตุวัดสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัทวาเนสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันทันอรหันตุยะถายะทาระหัง เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาสวันติทิยังวิหาระ วิหารติ เชตวะเนอนากะปิทิกัสสะอารเมตระโขภควาภิกขุอมเตสิภิกขโวติพันทันเตติ พันทันเตติเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะอุปทวาภิกขเว ตถาคตังอุปทวาตถาคตนังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังฆสังขารานิจาติ อนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธมติอภิสเมติอภิสัมพุทธมิตวะอภิสเมตวะอจิกเตเทสติปัญญาปฏิปันทะเปติวิวรติวิภชติอุตานีกโรติสัมเพสังขาราอนิจจาติอุปทวาภิกขเวตถาคตนังอุปทวาตถาคตนังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัมเพสังขาราทุกขันติตัง ตถาคโตสะอภิสัมพุทธมติอภิสเมติอภิสัมพุทธมิตวะอภิสเมตวาอชิกเตเทสติปัญญปฏิปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขันติอุปทวาภิกขเวตถาคตนังอุปทวาตถาคตนังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนันตตาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธมาติอภิสเมติอภิสัมพุทธมิตวะอภิสเมตวาอชิคเตเทสติปัญญาปฏิปันทะเปติวิวรติวิภชติอุตานีกโรติสัมเพธัมมาอนันตาติอิทัมมะโวจะภควาอะ อัตตมนาเตภิกขุภควันโตภาสิตังอภินันทุนติ อาติตังนันวะคามยะนัปปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และพึงไม่ระวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปหินันตังอุปนัจจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทวิทามะดู มะนุปดุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเสวะกิจจะมานังปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะเล่ารู้ความตายแม้พรุ่งนี้ หะหิโนสังเรนะ หะหิโนสังคารันเตนะมหาเสนะมัจจุนา เพราะความเพราะการผิดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาระ ริมาตาปิงโอหันตะมะตานิตัง ตังเวพันเทกโนติ สังโตอเจกเตมุนี มุนีผู้สงบกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งวันกลางคืน ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งใดสิ่งทั้งหลายทั้งปวง สิ่งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อุทุวังชีวิตตังชีวิตของไม่ยั่งยืน อุทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพัง อันเราจะพึ่งความตายเป็นแท้ มรณะปะริโย สานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราไม่ไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะควรที่สังเวช อะยังกะโย อาจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้อยู่นาน อาเปตะวิญญาโน คันจะปราศจากวิญญาณ ชุดโถ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสยสติจักหลับนอนปะทวิง ซึ่งแผ่นดิน กาลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจวตังสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปัทวายะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมธรรมดา อุปชอุปัชชิตวา นิโรธนันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เนสังอุปสะโมสุขโข ความเข้าไปสงบ ระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มารินสุขจะ มาริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตัดเหวะหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสะโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ยังกิจิกุสลังกัมมังสัพเพหิเพติหิกตังบุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพัญโยเยเทวะอสิมิงฐาเนอธิคตาทิขายุกาสทาหนตุ สุขตาหนตุทุกขาปุญจตุมาตายปิตาสุขตาหนตุทุกขาปุญจตุสัพเพยสัพเพยติกาสุขิตาหนตุทุกขาปุญจตุสัพเพยติกาสุขิตาหนตุทุกขาปุญจตุสัพเพปีศาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขาปุญจตุสัพเพอาจาอาจาริ ยุอุปัชฌายาสุริตาโหตุทุกขาปมุญจตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจตุสัพเพสามิตินังสามิชันตุโวนะโมโพธิสัตโตอาคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมยะอิติภควาเยเทวตาสันติวิหาระวิชนีโถเปคะเลโทพิคะเลตหิงตหิงตาธรรมะไทนะภวันตุปุชตาโสถิงกโรเตหะวิหาระมัทะเลเทราจะมัชฌิมานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปสากาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปานุภูตาสุขิตาภวันตุเตชราวิชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทสตะอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุสสะกโรตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธรรมธาราชปุคราสังโฆหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสุธัมโมสัพเพปิธัมมะจริโนวุถิงสัปปปูเนยยามะธัมเมอริยปวิทิเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสสาสเน สัมมาทารังปะวิสันโตกะเอเทโวปะอุสันตุปวัชชตุวุฒิ ภาวายะสันตนังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตถราชัง อัตถราชังนิจังรคันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชโนปะชังรคันตุสัพพทา ทุกขมปัตตาชนิหกทุกขมปัตตาชนิทุกขาพยัมปัตตาชนิพยาโสกปัตตาชนิโสกาโหตุสเพปิปนิโนเอตาวตาจะอมหิสัพพตังปุญญสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพปสิทธิยาทานังโหตุสัทธายะสีรานัคตุสัพพทาภวานะพิรตาโหตุคันตุเทวตาคตาโหตุสัพพังสุมังคารังนัคตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังนัคตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังนัคตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสธีนิรันตรัง สัพเพพุทธังป สัพเพพุทธาพรังปตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพานิมิสัมปโสสัพเพพุทธาพรังปตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพานิมิสัมปโสสัพเพพุทธาพรังปตตาปัจเจกนันจะพรังอรหันตานันจะ รักขังพานิมิสัมปโสสัพเพพุทธาพรังปตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพานิมิสัมปโสสัพเพพุทธาพรังปตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพานิมิสัมปโสสัพเพพุทธาพรังปตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพานิมิสัมปโสสัพเพพุทธาพรังปตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพานิมิสัมปโสสัพเพพุทธาพรังปตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพานิมิสัมปโสสัพเพพุทธาพรังปตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรังขังพานิมิสัพพโส สาธุ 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้านายอัครชัยทาสีได้สวดสาธยายพุทธมนต์เหล่านี้ ขอข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ขอจงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาล อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ ขออำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกๆประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ